Chapter สองไม่มา
โอ้ ย
เฮ้ยเราโดนทหารจับมา
สาม
อ๋อรถ
เฮ้ย
เหมือน
ไอ้
<laughs> รถเดินบนโค้งดิ
ไอ้เชี่ยคงแบบพวกบอดอะเอ้ย
มัน ไอ้วิ่งไม่ได้ด้วย มันไม่ให้วิ่งอ่ะ
ปังปังปัง คอชั่นฟรุตตี้กัมมันตรังสี
เฮ้ย รถ เสียงรถอะเนี่ย โอ้โหบ้านก็กระพริบ
มัน มันแจ้งเตือนว่าไอ้ไป เอ เอฟ เค
อ่
อืม
อ๋อ
า
What the hell was that?
โอ้โหที่นอน
ว่ากูเนี่ยแหละ
โอ้โห
เอ้ารถเข้ามาได้ไงเนี่ยในสุดก็มีเตียงฉันเหนื่อยเลยหลับดีกว่า
อ่านอนดีกว่า
ไอ้เหี้ยไม่ได้ปิดไฟฉายเลย
สงกรานต์อย่างเงี้ยนะ
นอนเนี่ยแหละ
เต็มหน้า
เปิดไฟฉายเล่น
เหี้ยแบตหมดแน่
เต็มหน้าแน่
เฮ้ยเก็บลูกบิดอะ
โอ้
ลูกบิดอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะหมากรุกเหรอ
คนบ้าก็ต้องอยู่ข้างใน
ที่ชั่งน้ำหนักเหรอ <laughs>
อุ้ยเชี่ยไอ้สัตว์
อะไรวะมึงเห็นอะไรอ่ะหมี
หลอน
เฮ้ย bear
ๆตุ๊กตาหมี
ไม่มีอะไร
yellow bear นี่
กิฟแอนเจลแบบ
อุ้ยเชี่ยพ่อมึง
อะไรวะ
เฟรมหลอนเฟรมอยู่ในโรงพยาบาลบ้า
ไอ้สัตว์ มีแต่เฮียอะไรหลอนๆแล้วเนี่ย
เอ้ยฟิล์มหลอน
มาดิไม้หมดอะมามามากูอยากหลอนละว่ะไอ้เฮีย
Don't look at him ผู้ป่วยเพศชายผมสีดำลูกตาสีน้ำตาลสูงร้อยเก้าห้าน้ำหนักเก้าสิบ
อืมหนัก
อายุสี่สิบห้า
หนักเก้าสิบเลย
คำเตือนห้ามมองเขา
ทำไมจะมองไม่ได้
มันมีหลายใบยังเลยทุกใบเป็นเหมือนกันหมดเลยเหรอ่ะ
เป็นคนที่ขี้อายชอบเดินในที่ที่ไม่มีไฟ
Good
แล้วก็ไม่ชอบให้คนมอง <gasps> นี่มันตัวในไอ้นี่ซีพีอ่ะ
What's kindness young age
ชายกาย
โอ้แต่ว่าแต่ละ
Young age and don't remember
ตัวไม่เหมือนกันเลยนี่ใช่ไหมเนี่ยมันมีหลายใบอ่ะ
ไหนไหนดูนี่นี่ อันนี้โหสูงสามร้อยห้า
พ่องอ่ะ
แพนเชียงลอง
สามเมตรปิดไฟให้คนนี้เสมอตอนนี้อัน
ลอง just leave can see
คนนี้คือเอ่อเซนซิทีฟต่อแสงไฟ อ๋อ
ไอ้นี่ไงไอ้ที่เราเจอจะรีบต่อแสงไฟ
จอห์นนี่คอเฮ้ยนี่จอห์นนี่คอไอเนี่ย
อุ้ยพ่อมึง
นิว
โอ้กูอีกละ
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ดูดูดู
นิวเรดมัน
เฮ้ย เออเออหลอนแล้ว
กูโดนมา
เฮ้ย
อย่าหลอน
รัวๆนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย puzzle อีกแล้วเหรอ
มีมี อย่าหมี
โอ้ puzzle อ๋อชิบหายละ
โซฟสามพัซเซิลเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยซอ
ไอ้สัสนี่มาเที่ยงคืนแล้วนะ
ขอเล่นขอเล่นขอเล่นกูชอบ
โซฟ
อ่าเล่นเลย
ทรีพัซเซิล
ไปทางไหนก่อน
อ๋อก็
ว้าย
ฮะ
แก้ puzzle เสร็จเราก็จะได้กุญแจ
โห
เราไปต่อ
มันมีผีไล่ด้วยอ่ะ
มีมีมี
อ๋อ
เฮ้ยกูเก็บของมาครบแล้วเว้ยไม่ต้องกลัว
อืม
ไอ้ตุ๊กตามันต้องขาดอีกสองตัวถึงจะรู้รหัส
อ๋อผี
โอเค
อยู่ไหนวะ
หลอน
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเฟรม
เฮ้ยมันเฮ้ยมันจ้องกูใหญ่เลยเอาหายไปแล้ว
เฮ้ยเออเออ
ไหนวะเฟรม
ไอ้เหี้ยไม่รู้ไปละ
ขอตุ๊กตาอีกตัวนึงได้ไหม
โอ้ไม่เอาหลอนเออกลัวหลอน
เหลืออีกตัวอักษรเหรอ
กูมุดอยู่ใต้ห้องนี้แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาโลกนี้มันโหด
ตัวอักษรหายไปเหรอ
โลกนี้มันโหด
ใช่ใช่ หาหาตัวอักษรอีกอันหนึ่งอะถึงจะแก้รหัสอันแรกได้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อีกหนึ่งอันเหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่
ไม่เอาแล้ว
ใช่ตัวนั้นไหมเฟรม
ใช่เลย รอมันหายไปก่อนนี่ไงมันหายไปละ
อ๋อมันทำอะไรเราไม่ได้
ฉะนั้นเราก็
มันไม่ชอบไฟนี่ตัวสูงสูงอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เอ้ย
อ้าวล่ะ ตามผมมาไม่มีอะไรต้องกลัว
กูได้อันหนึ่ง
ได้รูปอะไรแรก
อุ้ยสัตว์
อุ้ยเหี้ย
อันนี้ห้ามมองเหรอ
แม่ง
แม่ง ไม่รู้ดิมันไม่ทำอะไรเราเลย
เราเข้าไปใกล้ๆดูดิ
เออ
เข้าไปดีเฮีย นี่กูมาถึงละ
<laughs> อ่าสีแดงอ๋อ
อ่า
อ๋อ
ไปนึกออกก็ทำ
นี่นี่นี่ นี่
ไหนเป็นยังไง
ไม่ใช่ นี่นี่นี่
อันนี้ของมึงใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่นะ
อันไหนอีก
ใช่ไม่ใช่นี่ไง
เฮ้ย
นี
โอ้
่
ก็เสร็จแล้วนี่
เอากุญแจไป
ก็ให้กูกดไปเรื่อย
อ่า ได้กุญแจปุ๊บก็เกิดเปิดนี่เลยแล้วก็ไปต่อได้เลย
ตัวไหน
อันนี้
Find two room in one room you have to find a radio that code โอ้ใส่รหัสหารหัส
เราอยู่ตรงไหน อ๋อ
อ๋อ หนึ่งห้องมีเรดิโอบอกรหัสอีกห้องมีคอมให้ใส่รหัส
ใช่
ต้องไปอีกสองที่ มันจะมี dangerous อยู่ใช่ไหมก็คือพื้นที่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
อันตราย
แป๊บ
ฮะ ไอเชี่ยพลังอำนาจอะไรกัน เหมือนกูโดนเป่ามาเลยอะ
มันออกทางนี้ได้เลยนี่ ใครวิ่งผ่านอ่ะ
ไม่มีไม่มี
เราอยู่เราเราอยู่สีขาวโอ้
เออ เราตรงไปเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฮ้ยถูกปะ
อ๋อโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายโอเคไป
มันจะไปไหนปอน
ดูไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่
เราจะไปไหนแปะ
ถ้าถ้าเอาง่ายสุดก็คือออกซ้ายนี่แล้วก็ออกขวาแล้วก็ซ้ายแล้วก็ซ้าย
พวกมึงถามกันทำไมวะ จะไปไหนไอปอนจะไปไหนไอแปะเนี่ยฮะ
เฟซมึงไปห้องอีกห้องใช่ไหมงั้นพวกกู
เฮีย เฮ้ย
หืม
เฮีย
เอเลียนเอเลียน
หืม
ไอเชี่ยแมงมุมยักษ์
โอเค
เราต้องเริ่มจากเราเริ่มตรงสีขาวปะวะ
ใช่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 
ใช่เริ่มสีขาวแล้วก็ออกซ้าย
โอเค
แล้วก็ขวาปอน
เฮ้ยมีประตูมีประตู มีประตูแล้วไม่รู้เปิด
เปิด
นี
เลย
ออกขวาออกซ้ายออกขวาโอ
่
โอเค
เคไปด้วยไปด้วย
ห้องพักหายใจห้องพักหายใจ
ห้องนี้มีโค้ดปะดูดิ
เอามา
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเอเลี่ยน
ใครเปิดวิทยุ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนเฮียอะไรอย่าร้อน
เฮ้ยวิทยุมันจะบอกรหัส
เข้าไม่ได้ต้อง
ฟังดิฟังดีๆปอน
เก้าสอง
เอ็มเบเฮเลย
ยี่ฟังไม่ออก
มือถือ
เอ
ฟังคนหนึ่งไป
เอ เอทูที
ไหนอ่ะเดี๋ยวกูฟังให้ แปดสองสาม
แปดสองสามแค่นั้นน่ะ แปดตัวนึง
แปดสองสามสาม
สามสาม
กดดิ
เอ๊ะกดยืนยันตรงไหนวะอันไหนคือกดโอเควะ
โอ้อื
มันไม่บอกอะ
ม
แล้วมึงกดเลขตรงไหนอ่ะ
หรือว่าแค่เนี้ย
อ๋อนี่บนหน้าจอ
ก็กดเอาเมาส์จิ้มหน้าจอ
ไม่รู้อะ
แปดสองสามสาม
กดนี่ไงในที่หน้าจอเปล่าไม่ใช่
ไหนอะไม่เห็นกดได้เลย
แปด สอง
สอง
สาม
สามแปด
สามอ๋อแปดสองสามแปด
ประตูเปิดแล้วหรือเปล่าแต่เราไม่ได้เป็น
แปด เฮ้ย เออว่ะ
จริงเหรอวะ <laughs> มันจะเป็นไปได้เหรอ
ก็เหมือนครั้งนู้นที่เราเคยเล่นแม่งหารหัสตั้งนานสุดท้ายประตูเปิดไปแล้ว
อ่ะได้เดี๋ยวงั้นกูเดี๋ยวกูไปดูประตู
ไปละ อืมเอ
งั้นเดี๋ยวแป๊บมึงอยู่ห้องนี้ใช่ไหม
๋
อืม
เอาแบบกู เอ เอฟ เค เองไม่ต้องห่วงพวกมึงไปทำงานเลย
<laughs>
อ่า เข้าใจคิดง่าย ไปนะไอ้เหี้ยแมงป่องเฮ้ย เฮ้ยแมงเลียวไอ้เหี้ย
อ๋อเหลี่ยม
แต่แต่
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แต่
<laughs> ไม่มีย้อนกลับมา
มีสองตัว
สองตัวเหรอ
โอ้ได้กลิ่นมนุษย์กลับมา
อืมใช่มีสองตัว
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ยมึงมั่ว
ไม่มันได้กลิ่นมนุษย์
ไอ้เหี้ยโคตรโง่เลยสัตว์แม่งตัวแม่ง
กิน
<laughs>
มิดกำแพงไว้แล้วอยู่ดีๆเดินกลับมา
สองสามสามแปด
อ้าวสองสามสามแปด
สองสาม
เฮ้ยประตูเปิดแล้วกู
เฮ้ยเข้าไปเลย
กูอยู่ตรงประตูพอดีฮ่าฮ่า
เฮ้ยขอคอยว่าไป คอยว่าไปอย่าให้กูเดิน
กูรอตรงประตูให้พวกมึงมาเอง
เอางั้น เอ เอฟ เคเล่น TikTok
เอ้ยจบละ
ว้า
อือหือหือ
ไม่รู้จะวาหรือเปล่านะกูมาละ
อ้าว
ไม่วาว่ะ
โอ้โอ
กูเดินเข้ามาแล้ว
หนีตายไอ้เหี้ยไปทางไหนวะลืมกลับไปดูแมวกัน
เฮ้ยแป๊ะไอ้เหี้ย
กูว่า
ไม่มีทางนี้ไม่ได้แป๊ะไม่ใช่ทางนี้
ปอนวิ่งไปตรงกลาง
ขอกลับไปดูแมวก่อนนะ
เหี้ยห้องเหมือน เหมือนห้องนาซาเลยอะ
ว้าว
ไอ้แป๊ะตายเหรอ
ไอสัตว์ตกใจเสียงไอ้เหี้ยแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์ แก่ละแล้วมันบอกให้หลบได้ถึงพ่อมึงเหรอ
ขวาซ้ายขวา
ว้าย เหี้ยมันหลบไม่ได้นี่วะ
ตามมามาตามกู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 มากูจำทางได้
หลบไม่ได้เว้ย มันหลอกไอ้เหี้ยมันหลบไม่ได้
เฮ้ย
ตามมาตามมาตามมา
ตามมาอยู่ ฮะ
อ้าว
อ้าว
อ่า
เอา วาปะเนี่ย
กระโดด
เฮ้ยไอ้แก
เฮ้ยไอ้แป๊ะ
เอ้ยไอ้แก
ไม่มีซาฟว่าไม่รู้เรื่อง
ไปด้วยสตาร์
โอ้ listening ดิ
ไม่เอาขี้เกียจเพิ่มเสียง
<laughs> มันพูดถึง
ดีไวรัส
G ไวรัสอะไรสักอย่างอ่ะ
พวกมันโกหก
อืมโกหกอะไรสักอย่าง
มันแรปเหรอ
ไอ้เหี้ยปากมัน <laughs> ปากมันแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อะไรวะ
มันบอกว่ามันทำวัคซีนเสร็จแล้ว เราต้องป้องกันไม่ให้ไอ้พวกผีนี้ทำร้าย No way
ไม่เดี๋ยวก่อน
อย่านะ
อัลโหล
มา
โอกาวิตี้น้อย นี่
เอ
ค่อยๆหล่น
อสุดท้ายเราก็ถูกกำจัดสินะ
เราไม่ตายเพราะเราคือ
เอ่อ
เวลาเกมนี้ไม่มี fall damage
เออจริง <laughs> เพราะเราคือ
อ๋อไม่ fall damage
roblox
นี่ไงเนี่ยเห็นไหมลงมาละไม่ตาย
อันนี้จบหรือมีต่อวะเนี่ย
มีต่อ
มี chapter สองแต่ยังไม่เปิด
ก็ก็
เฮ้ย โดนกิน อร่อย อร่อย
พวกแกกลายเป็นหนึ่งในพวกข้าแล้วเฮ้อเฮ้อ
เออ่
ไม
เอ๊
น่า
ยัง
ะ
จะมีภาคต่อ
ไงคืออะไร
อ๋อ อ้าวแล้วครับก็จบกันไปสำหรับ
chapter สอง
Roblox